ตอนนี้เรามาถึงเมืองBambergแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็พาไปชมสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมโบราณเพราะว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองเทพนิยาย เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนอันนี้แค่เราเริ่มต้นเดินมาถึงนะคะ เรายัง ตะลึงในความสวยงามในสถาปัตยกรรมโบราณเลยนะคะเดี๋ยวเราตามกันมาเลย เมืองนี้จะออกสำเนียงยากนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Bamberg ส่วนภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Bamberg บางทีไม่เยอะอาจจะออกเสียงทั้งบัมแบกและก็ Bamberg นะคะ ใช้เวลาเดินทางจาก เมืองมิวนิก ออกจากเมืองมิวนิก 9 โมงมาถึงนี้ 11 โมงครึ่งก็คือ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ไกด์กิตติมศักดิ์ มิสเตอร์เอกหาดอุสเกอร์ กำลังพาไป ดู สถานที่ต่างๆนะคะร้านอาหารนะคะ เพราะตอนนี้เที่ยงแล้วจ้ะ
Then we go to the big church.
ร้านนี้ คนเต็มหมดแล้วค่ะ Can repeat again?
Bamberger Dom.
โอเค เขากำลังดูแผนที่นะคะที่เราบอกว่าอันนี้
Ich muss also geht hier auf den Berg hoch.
บัมเบิร์ก โดมนี่ไม่ใช่ค่ะ
15, das ist hier.
นี่คือสถานที่บัมเบิร์กโดม ที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ Left or right?
Right. Right.
Right is here.
Oder is there a sign? Sign for the dome.
ต้องเดินขึ้นเนินนะคะ อาการหอบก็จะมีนะคะ รถที่เราเห็นสีแดงๆส้มๆนี้นะก็คือรถบริการนักท่องเที่ยวนะคะ You can explain.
This is the library, the state library.
หอสมุดใช่ไหมคะ
Yeah.
อันนี้คนไทยนะคะ3คนนี้จ้า โอ้โห บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ2คนตายายนั่งทานข้าว2คน ร้านอาหาร กลางลำน้ำกลางแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำอะไรคะ
Regnitz. Regnitz.
ชื่อแม่น้ำเรกานิส วันนี้อากาศดีมาก ไม่เย็น ทุกคนก็จะเดินกินไอศครีม เดี๋ยวไปดูซิเขายืนรอคิวอะไรอะคะ
The words were open polluted with germs.
อ๋อเขายืนรอคิวสั่งอาหาร และก็ไอศครีมนะคะ This one is a gelato ice cream, right?
Gelateria, Italian gelateria.
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นเจลาโต้ก็คือไอศครีมของอิตาลี
From Venezia, Venezia, Italia.
เนี่ย เมื่อกี้เราได้ถามพนักงานเสิร์ฟก็คือเป็นไอศครีมจาก อิตาลีนะคะ คนรอคิวอ่ะ ยาวมาก จุดนี้นักท่องเที่ยวเหมือนมดอีกแล้วจ้า บริเวณนี้ของเมืองBambergลักษณะจะคล้ายเมืองเวนิสของประเทศอิตาลีนะคะ ดูวิวทิวทัศน์ตรงนั้นจะเป็นสะพานแต่เราจะมองไม่เห็นนะรถบังอยู่ค่ะอันนี้นักท่องเที่ยวเขาจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ เมื่อกี้เห็นไกด์เขาอธิบายบอกรายละเอียด ตอนนี้เราอยู่บนสะพานBambergที่สวยเหมือนเวนิสของเมืองอิตาลีโหสถาปัตยกรรมสวยมากเลยตรงเนี้ยอันนี้เขาเรียกรถอะไรไม่รู้อะค่ะ ล้อใหญ่ใหญ่คนเริ่มเหมือนมดแล้วนะคะ <laughs> มีฝรั่งมาแย่เราด้วย เรากำลังวิดีโออยู่ <laughs> ฝรั่งก็ขี้เล่นเหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามของเมืองBambergความสวยงามของตึกรามบ้านช่อง เป็นสถาปัตยกรรม ที่สวยงามฝรั่งเนี่ย เวลาทำงานก็ทำจริงจังเวลาเที่ยวก็ เที่ยวแบบ กินแบบสุดๆนะคะ บ้านเราเขาเรียกสแกมเบิลเหรอคะแบบเนี้ย มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ให้ชมบรรยากาศในเมือง เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว โอเค you go first. Which restaurant goes?
Which one?
We don't know because we never been. สังเกตแล้วทุกร้านเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยว